The Columnist คอลัมน์ที่จะเกาะติดทุกเรื่องราวในแวดวงเซเลบริตี้ อัปเดตทุกอย่างของบุคคลสำคัญระดับ A-list และติดตามทุกย่างก้าว ทุกข่าวคราว พร้อมทั้งขยายข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของเซเลบหนุ่ม ณัฐ ณัฐพล จุฬางกูร กับความผูกพันของเขาและเพื่อนสี่ขา The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่พิเศษสุดๆกับ topic นี้ เปิดใจณัฐพล จุฬางกูร กับสุนัขคู่ใจไปไหนคิดถึงตลอด The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในอาชีพตั้งแต่อายุน้อยๆ ต้องดูแลกิจการของครอบครัว คือกลุ่มบริษัท Summit Corporation และเป็นผู้บริหารโรงเรียนนานาชาติเบิร์กเล่ และพอหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบหลายตำแหน่ง ส่งผลให้ชีวิตของเขาไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่ แต่ถึงอย่างไรที่บ้านของหนุ่มนัทนั้นก็ยังมีสิ่งสำคัญที่เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาไปแล้ว นั่นก็คือน้องหมาหลายชีวิตที่เลี้ยงดูผูกพันกันมากว่า สิบ ปี ที่หนุ่มนัทนั้นบอกว่าเป็นกำลังใจส่วนตัวที่บ้านนั่นเองค่ะ
ถ้าพูดถึงคนที่แบบเหมือนถ้ารักอะไรแล้วเนี่ยมันก็รักจริงจังเหมือนอย่างผมเนี่ยก็จะรักสุนัขมากเลยคือต้องบอกเลยว่าแต่ละตัวที่ผมมาเลี้ยงดูเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยคือสิบกว่าปีขึ้นทั้งนั้นเลยการดูแลของผมไม่ว่าจะยุ่งมากขนาดไหนเนี่ยเราต้องเลยว่าเซตเวลาเลยว่าในช่วงตอนเช้าเนี่ยเราต้องออกไปวิ่งต้องพาออกไปต้องบอกเลยพาออกไปทำฉี่ไปอึอะไรเงี้ยก็แล้วก็พอออกไปวิ่งตามทางด้านของเอาขึ้นรถกอล์ฟแล้วก็ขับวนรอบหมู่บ้านหนึ่งรอบตามสนามหญ้าตามอะไรต่างๆแล้วก็สุดท้ายก็นอนด้วยกันมันเป็นอะไรความสุขเล็กๆที่เราเห็นเรามีกำลังใจที่แบบเอออย่างน้อยถ้าเราแบบเหนื่อยล้าอะไรมาได้แบบมาเล่นกับมันหรือว่าได้แบบจับเข้ามาลูบเข้ามาหอมเข้ามาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ เขารักเราอะแล้วเป็นอะไรที่ไม่มีพิษมีภัยกับกับเราจริงๆอะคือเรารู้สึกว่าอยู่กับสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องบอกเลยว่าปลอดภัยที่สุด
แต่ค่าใช้จ่ายและภาระที่ตามมากับความน่ารักปุกปุยของเพื่อนสี่ขาของเขานั้นก็ไม่ใช่น้อยๆเลยค่ะ เพราะเขาคิดว่าเพื่อแลกกับความรักและความซื่อสัตย์ที่สุนัขมีให้กับเขา เขาเองก็อยากตอบแทนด้วยสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสุนัขของเขาทุกตัวเช่นกัน
เราก็อยากจะให้สิ่งดีๆกับเขาอะผมคิดว่าสิบปีตลอดระยะสิบปีก็ร่วมหลักล้านอะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าไอ้ที่เราเลี้ยงมาสิบกว่าปีเนี่ยมันทำให้แบบเหมือนมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเลี้ยงดูอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งการที่เจ็บป่วยต่างๆเนี่ย การผ่าตัดเอยก็ตามหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการเอ็กซเรย์ทีหนึ่งเนี่ยมูลค่าก็แบบเป็นเป็นหมื่นเหมือนกันสิ่งที่ผมหาเพราะผมต้องการให้แบบสุนัขมันมันดีที่สุดอะแล้วก็เจ็บออดๆแอดๆเราก็รู้ว่าการที่แบบต้องรักษามันน่ะใช้ค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายก็ บางทีไปเอ็กซเรย์แล้วก็พอเอ็กซเรย์เสร็จเนี่ยก็ต้องหาหมอเป็นทุกวันทุกวันทุกวันกว่าจะหายดีหรือบางทีเนี่ยเป็นทั้งผื่นแพ้โรคผิวหนังอะไรต่างๆเนี่ยเวลาคันเรารู้สึกว่าเวลาเขาเจ็บเนี่ยก็รู้สึกว่าว่าว่าเจ็บแทนเขาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดเขาครับเพราะฉะนั้นเรื่องหลักล้านเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเลยครับ
น่าอิจฉาแทนน้องหมาของคุณนัทจริงๆนะคะ ที่ดูแล take care ดีขนาดนี้ เห็นแล้วก็อยากกลับไปกอดน้องหมาที่บ้านเลยใช่ไหมล่ะคะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของแพรพิมพิสาจิราธิวัฒน์ที่มีข่าวว่าเธอต้องขออนุญาตที่บ้านเพื่อซื้อกระเป๋าใช้เอง The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตสุดๆอยู่ตอนนี้กับ topic ว่าสาวน้อยพันล้านแพรพิมพิสาจิราธิวัฒน์รับกว่าจะได้อะไรมาต้องเก็บเงินซื้อเอง The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะแพรพิมพิสาจิราธิวัฒน์เพียงแค่นามสกุลก็ทำให้รู้ว่าสาวน้อยน่ารัก บุคลิกสดใสดูเหมาะสมกับวัยผู้นี้ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือทายาทคนโตของคุณธีรยุทธ์และคุณชนัดดาจิราธิวัฒน์เจ้าสัวในเครือเซ็นทรัลด้วยบุคลิกที่โดดเด่นบวกกับความกล้าแสดงออกตั้งแต่เด็ก และเมื่อโตขึ้นคุณแม่ยังพาเธอออกงานสังคมอยู่บ่อยๆ จึงทำให้แพรกลายเป็นอีกหนึ่งเซเลบริตี้รุ่นใหม่ที่กำลังน่าจับตามองเลยทีเดียว ชีวิตของทายาทพันล้านก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ใครคาดคิดกัน ได้ชื่อว่าเป็นลูกสาวสุดสวยทายาทธุรกิจในเครือเซ็นทรัลคงไม่มีใครคิดว่าเมื่อสาวน้อยต้องการจะซื้ออะไรสักอย่างให้ตัวเองนั้น เธอต้องอดทนอดออมเก็บเงินซื้อใช้เอง ซึ่งปกติเธอบอกว่าเธอมักจะหยิบยืมของคุณแม่ส้มชนัดดามาใช้อยู่บ่อยๆ แต่สมบัติชิ้นที่เธอห่วงมากและเก็บเงินอยู่นานพอสมควร ก็คือกระเป๋าแบรนด์เซลีนรุ่น Caprice Spring สองพันสิบสี่ ด้วยราคาที่สูงถึงเกือบหกหลักนั่นเอง ที่ทำให้เธอทั้งรักทั้งหวงสมบัติชิ้นนี้มาก ถึงแม้ว่าเธอจะพกกระเป๋าใบนี้ไป hang out อยู่บ่อยๆ แต่เธอก็ไม่ค่อยจะนำมาออกงานสักเท่าไหร่ เพราะเธอพูดอย่างถ่อมตัวว่า เธอไม่คิดว่ามันจะเป็นกระเป๋าออกงานสังคมเท่านั้นเองค่ะ
กระเป๋าถืออะนะคะของ Celine ก็ห้าหลักปลายๆเกือบหก อันนี้ใช้ใช้ตังค์ตัวเองซื้อค่ะ ปกติจะให้คุณแม่ซื้อให้ แล้วตัวเองก็แอบเอามาใช้ แต่อันนี้พอใช้ตังค์ตัวเองซื้อก็เลยก็เลยรู้สึกว่าต้องใช้คุ้ม Celine เอ่อ Trapeze อะค่ะ รุ่นรุ่นรุ่นเล็กไซส์ใหม่เพิ่งออกมาเลยอะค่ะ สีออกขาวๆครีมครีมสีแบบใช้ง่ายๆอะค่ะสี base หวงหวงมากค่ะ เป็นเป็นคนใช้ของอะไรเก็บอยู่แล้วอะค่ะ แบบใส่ถุงผ้าใส่อะไรพวกนี้อยู่แล้ว เป็นแบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันไม่ใช่กระเป๋าออกงานนะคะ เพราะว่าสีมันใช้ง่ายแล้วก็ไซส์คือมันเหมาะกับชีวิตประจำวันเราที่แบบใช้อะไรเงี้ยแล้วมันเข้ากับเสื้อผ้าง่ายก็เลยรู้สึกว่าได้มาแล้วใช้คุ้มแน่ๆอะไรเงี้ยก็เลยอยากได้มากก็เลยขอขอคุณแม่ใช้ตังค์ตัวเองซื้อ ตอนนี้ต้องทำงาน ใช้หนี้
น่าชื่นใจแทนคุณพ่อธีรยุทธ์และคุณแม่ชนัดดาจริงๆนะคะ ที่ลูกแพรนอกจากจะหน้าตาน่ารักแล้วยังมีนิสัยอดออม และทำงานเพื่อให้ได้ของที่เธอต้องการ นับเป็นตัวอย่างที่ดีของคนรุ่นใหม่เลยล่ะค่ะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive กับการติดตามหัวข้อข่าวสำคัญทุกแวดวงของบุคคลสำคัญระดับ A-list ที่คุณอาจจะยังรู้ไม่หมด จะถูกนำมาขยายและตีแผ่ทุกหัวข้อข่าวของเหล่าเซเลบริตี้ประเด็นฮอตของคนดังในแวดวงบันเทิงมาอัปเดตอย่างเจาะลึกและน่าติดตามมากที่สุดของพวกเขาเหล่านี้และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของชมพู่อารยาเอฮาเกตนักแสดงสาวชื่อดังของไทยได้อวดโฉมบนพรมแดงของเทศกาลหนังเมืองคานปีที่สองติดต่อกัน The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตสุดๆกับ topic นี้รถเวอร์ชมพู่สวยสง่าเฉิดฉายพรมแดงเมืองคาน สองพันสิบสี่ The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะถือเป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วที่ชมพู่อารยาได้มาเดินพรมแดงของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานประเทศฝรั่งเศสหนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของวงการภาพยนตร์โลกในทุกๆปีด้วยฐานะพรีเซนเตอร์ของ L'Oreal เช่นเดียวกับดาราสาวชาวอินเดียไอศวรรยารายที่มาอวดโฉมที่เทศกาลหนังเมืองคานปีนี้ในฐานะ brand ambassador ของแบรนด์ดังเช่นเดียวกันโดยชมพู่อารยาได้ร่วมเดินพรมแดงระหว่างรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เรื่อง The Search ผลงานเรื่องใหม่ของผู้กำกับชื่อดังมิเชล ฮาซานาวิเชียสเจ้าของรางวัลออสการ์จากหนัง The Artist เมื่อ สาม ปีก่อน ในงานวันแรกเรียกว่าคุ้มค่าการรอคอยเป็นที่สุดสำหรับการปรากฏตัวของชมพู่อารยา นางเอกสาวลุคอินเตอร์ที่มาในชุดเดรสดำมันเลื่อมของแบรนด์ดัง Kaufman Franco บวกกับเมคอัพขับความคมเฉี่ยวสะกดสายตาเผยให้เห็นด้านที่มั่นใจความเปรี้ยวสง่าลงตัวกับแสงแฟลชของช่างภาพที่ประโคมลั่นชัตเตอร์อย่างไม่ขาดสาย ในงานวันที่สองชมพู่มาในชุดของแซคโปเซนคอลเลกชันรีสอร์ท สองพันสิบสี่ ที่เหมือนจะเป็น aura look อาจได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องโปรดเรื่อง Frozen ก็ได้ ชมพู่ยัง complete look ด้วยกระเป๋าคลาสจากโรเจอร์วิเวียเครื่องประดับน้อยชิ้นที่สุดและหน้าผมโทนนูดหวานๆและชุดทั้งสองชุดที่ชมพู่ใส่อวดองค์ในงานเทศกาลหนังเมืองคานนี้ราคารวมๆแล้วเกือบจะเฉียดหลักล้านเลยทีเดียว ชุดวันแรกเป็นของแบรนด์ Kaufman Franco ในชุดเลื่อมเกาะอกประดับไหมชีฟองราคาเว็บนอกอยู่ที่เกือบ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือว่า หกแสน บาทและชุดวันที่สองของแซคโปเซนในชุด Butterfly Taffeta Strapless Princess Gold ราคาเว็บนอกอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ สามแสน กว่าบาทค่ะทำเอาคนในงานและคนไทยที่เฝ้าชมอยู่ทางบ้านยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับความสง่างามน่าประทับใจของชมพู่ที่ทำหน้าที่ brand ambassador ได้อย่างสมบูรณ์แบบความดีความชอบครั้งนี้ต้องยกให้สาวชมพู่เลยจริงๆค่ะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่จะอัปเดตทุกข้อมูล ทุกข่าวคราว ทุกเรื่องราวของเหล่าดาราเซเลบริตี้รวมไปถึงการติดตามกระแสข่าวดังของบุคคลสำคัญระดับ A-list ในอีกหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจ และทุกหัวข้อข่าวจะถูกนำมาเปิดอ่านและขยายทุกข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของ The Crystal พี ที ที Community Circle รักโลกสำหรับคนรุ่นใหม่ The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตสุดๆอยู่ตอนนี้กับ topic ว่า The Crystal พี ที ที ฉลองเปิดตัวโครงการมูลค่ากว่า แปดร้อย ล้าน The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่สมการรอคอยของอาณาจักรแห่งความทันสมัย The Crystal พี ที ที ที่ได้รับการออกแบบสำหรับรองรับพื้นที่ร้านค้ามากกว่า เก้าพัน ตารางเมตร บริเวณถนนชัยพฤกษ์พร้อมนำเสนอสิ่งอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆให้แก่ลูกค้าอย่างครบครัน พร้อมผนวกเอารูปแบบการดีไซน์อาคารสถานที่ให้มีความทันสมัย และเน้นการให้พลังงานทดแทนเพื่อให้โครงการนี้เป็นไปตามนโยบายของ Green Concept ใช้ระบบรีไซเคิลและเน้นพื้นที่สีเขียวพร้อมเสริมสร้างบรรยากาศที่ดีและลดมลภาวะอย่างแท้จริง อาทิการออกแบบการก่อสร้างหลังคาเกาะจ่ายของสถานีบริการน้ำมันที่ใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าภายในสถานีบริการน้ำมัน การใช้หลอดไฟแบบประหยัดพลังงาน การให้บริการ อี วี Charger สำหรับรถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าเป็นพลังงานขับเคลื่อน ทั้งหมดนี้คุณสุภาวนิชเอี่ยมสกุลรัตน์ผู้บริหาร เค อี Group บอกว่าใช้เงินลงทุนไปกว่า แปดร้อย ล้านบาท และยังบอกว่าที่นี่คือสถานีบริการน้ำมันที่ทันสมัยที่สุดในประเทศด้วยค่ะ
The Crystal พี ที ที เนี่ยนะคะออกแบบเพื่อตอบโจทย์ของแนวคิดรักโลก แล้วก็รักสีเขียวนะคะโดยที่เรามีความครบครันของร้านค้า แล้วก็ร้านอาหารความสะดวกสบาย Lifestyle Community Mall ที่นี่นะคะมีจุดเด่นของการที่เราเปิดรับเรียกเรียกว่ามีพื้นที่โล่งส่วนกลางทำให้มีบรรยากาศสบายๆน่าเดิน แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารที่แตกต่างจากที่อื่นๆ ที่ทำให้ทุกคนอยากจะมาสัมผัส แล้วก็มีประสบการณ์ร่วมกันที่นี่ค่ะโครงการ The Crystal พี ที ที ที่ถนนชัยพฤกษ์แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินประมาณ สิบสอง กว่า สิบสอง ไร่นะคะด้วยงบการลงทุนกว่า แปดร้อย ล้านบาท แล้วก็มีร้านค้ากว่า แปดสิบ ร้านค้านะคะ รวมถึงมีร้านอาหารแล้วก็ร้านบริการต่างๆ ครบครันค่ะ
ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแวะไปใช้บริการคลายความเครียดจากรถติดกันได้นะคะ The Columnist คอลัมน์ที่จะเกาะติดทุกเรื่องราวในแวดวงเซเลบริตี้ อัปเดตทุกอย่างของบุคคลสำคัญระดับ A-list และติดตามทุกย่างก้าวทุกข่าวคราว พร้อมทั้งขยายข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของดาราสาวอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ ที่มีข่าวว่าเธอย่องไปฉีดสเต็มเซลล์หวังลดอายุตัวเอง The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตสุดๆกับ topic นี้อ้ำควัก หกแสน รับฉีดสเต็มเซลล์บอกเพื่อสุขภาพเปล่าเพิ่มสวย The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ หลังจากพักงานยาวกว่าปีครึ่ง พร้อมกับข่าวว่าเธอย่องไปฉีดสเต็มเซลล์แพงอลังการเข็มละ หกแสน อ้ำเลยจัดชุดใหญ่ไปกว่า เก้า เข็ม ห้า ล้านกว่าบาท เรื่องนี้ทำให้สาวอ้ำพัชราภาได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่เธอต้องหยุดงาน เธอบอกว่าตอนนั้นเธอมีอาการป่วยจากการเหนื่อยง่ายและนอนไม่หลับ เป็นเหตุให้ต้องพักงานไปนาน ซึ่งล่าสุดอ้ำได้จ้างหมอเยอรมันกว่า หกแสน บาท มาฉีดสเต็มเซลล์ที่สะโพกเพื่อรักษาอาการป่วย ทั้งนี้อ้ำพัชราภาเผยว่า ช่วงที่ผ่านมาเธอไม่ค่อยสบาย มีอาการเหนื่อยง่ายและนอนไม่หลับ แต่เธอก็ไม่ได้บอกใครว่าเธอเหนื่อยง่าย ใส่ส้นสูงนานๆก็ไม่ได้เพราะว่าปวดกล้ามเนื้อ ตอนนี้เธอก็รู้สึกดีขึ้น แต่อย่างอื่นก็เหมือนเดิม สำหรับผลที่ได้หลังฉีดนั้น เธอบอกว่าบางคนก็ดี บางคนก็เฉยๆ บางคนก็เห็นผลแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน
คือมันไปช่วยต่อมหมวกไตมันช่วยหลายๆอย่างแล้วแต่ความเชื่อของคนนะคะคือเราก็ไม่ได้โกหกหรือไม่อะไรคือมันไม่ได้ปิดบังอะไรเงี้ยแข็งแรงขึ้นไม่เหนื่อยง่ายค่ะเพราะปกติอ้ำเป็นคนที่หายใจไม่ค่อยไม่ค่อยทันแล้วอ้ำจะเหนื่อยง่ายแล้วรู้สึกดีขึ้นแต่อย่างอื่นก็ยังปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นบางคนก็ดีบางคนก็เฉยๆบางคนก็เห็นผลมาก อ๋อใช่ค่ะ
ต้องตามฉีดอีกไหมครับพี่หรือว่าแค่ครั้งเดียว
ไม่ต้องหรอกค่ะเพราะช่วงที่ผ่านมาอ้ำไม่ค่อยสบายอ้ำก็เลยแบบว่าคืออาจจะเหนื่อยง่ายแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ ที่อ้ำหยุดพักไปปีครึ่งอะไรแล้วก็ไม่ได้บอกใครเพราะทำงานเหนื่อยง่ายใส่ส้นสูงมากๆก็ไม่ได้ก็อ้ำไม่ค่อยเดินอะไรนานๆแฟชั่นโชว์อะไรก็ไม่ชอบเลยเพราะใส่ส้นสูงนานๆแล้วอ้ำจะปวดตรงกล้ามเนื้อตรงตรงสะโพกอย่างเงี้ย
สำหรับข่าวเรื่องสเต็มเซลล์นี้สาวอ้ำถึงกับงงว่าทำไมคนถึงได้รู้ล่วงหน้าก่อนเธอไปซะตลอด เพราะข่าวออกมาตั้งแต่เธอยังไม่ได้ฉีด จนเธอพูดติดตลกไปว่ารู้ก่อนจนเป็นแนวทางให้เธอตลอดเวลา
คนมาบอกว่าอ้ำฉีดตั้งนานแล้วอ้ำเพิ่งฉีดเอง อ้ำก็ไม่รู้ว่าใครมารู้ก่อนอ้ำเอง รู้ทุกก่อนอ้ำทุกครั้งบางทีอ้ำจะไม่ทำเลยรู้จนเป็นแนวทางให้อ้ำตลอดเวลา
แต่ถึงยังไงถ้าผลการรักษาออกมาเป็นที่น่าพอใจ ก็อย่าลืมบอกต่อหรือว่าแนะนำเซเลบคนอื่นๆด้วยนะคะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของเซเลบคนดัง แบงค์กัลยารัตน์อัครเดชเดชาชัย แฟชั่นนิสต้ารุ่นใหญ่ของเมืองไทย ที่เป็นนักสะสมกระเป๋าหรูหลักล้าน The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตสุดๆอยู่ตอนนี้กับ topic ว่า แบงค์กัลยารัตน์เจ้าแม่แบรนด์เนมลงทุนด้วยกระเป๋าเจ็ดหลัก The Columnist ก็ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจความงาม Imagine และ Daisy Diva Clinic และเป็นหนึ่งในผู้นำแฟชั่นของโลกตะวันออก โดยเฉพาะในเมืองไทย ที่สำคัญเธอคนนี้เป็นนักสะสมกระเป๋ารุ่นเบอร์กินของ Hermes และเป็นคนชวนสาวอ้ำพัชราภาถอยกระเป๋า Hermes รุ่นเบอร์กินฮิมาลายันราคาเจ็ดหลักที่ Hermes ผลิตมาเพื่อลูกค้า วี ไอ พี โดยเฉพาะ การยอมจ่ายเงินที่สูงขนาดนั้น เธอมองว่ามันคือการลงทุน การเป็นแฟชั่นนิสต้าวิ่งตามเทรนด์ใช่ว่าจะเป็นเรื่องไร้สาระเสมอไป เพราะสิ่งที่แบงค์ได้พิสูจน์ให้เห็นนั้น ก็คือการเพิ่มมูลค่าให้สินค้าที่ตัวเองพยายามตามหา กระเป๋าบางใบใช้เวลากว่า สิบ ปี และตอนนี้สาวแบงค์ก็มีกระเป๋ารุ่นพิเศษรุ่นนี้ครอบครองอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งเราก็เห็นเธอถือออกงานสังคมอยู่บ่อยๆ
ของสะสมคือจริงๆแล้วสะสมมานานมากแล้วนะคะชอบสะสม
กระเป๋า นะกระเป๋าก็ชอบกระเป๋า Hermes เพราะมีความรู้สึกว่าเราเก็บไว้มันก็ทวีมูลค่าเก็บไว้ได้นะคะแล้วก็แบบมันไม่ใช่อะไรที่มาเร็วไปเร็วมันก็เป็นแบบสองแบบที่อยู่ได้นานนะคะใช้ไปจนถึงลูกถึงหลานนะก็เก็บเป็นของสะสมอะแต่วันหนึ่งถ้าสมมติว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้สตางค์เราก็อาจจะเอากระเป๋าเนี้ยไปเปลี่ยนเป็นธุรกิจได้นะคะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็คือชอบสะสมไปเรื่อยๆชอบชอบแต่งตัวชอบสะสมเสื้อผ้าเพราะเรามีความรู้สึกว่าเกิดมาเป็นผู้หญิงทั้งทีก็อยากจะดูดีที่สุดสะสมมาตั้งแต่อายุน้อยอ่ะตอนนี้สี่สิบสามแล้ว <laughs> ก็นับว่าสะสมมาเป็นสิบปีได้แล้วค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ที่ราคายังไม่สูงขนาดนี้นะคะมันก็ทวีมูลค่าไปเรื่อยๆค่ะก็ได้ใช้ด้วยสะสมด้วยเอาไว้มองเวลาทำงานหนักๆแล้วก็มีความสุขดี มีอยู่ประมาณหนึ่งเรียกว่าก็มีแทบทุกสีที่ชอบเอางี้ละกันแต่ก็ไม่ได้มีเยอะมากขนาดนั้นค่ะก็มีพอใช้ เอาเป็นว่า สิ่งที่มีก็คือเป็นเป็นใบที่สวยแล้วก็หายากเพราะว่าเราสะสมมานานเลยเนาะจริงๆใบราคามันก็ไม่ต่างกันมากนะคะแต่ว่าใบที่ค่อนข้างจะหายากก็มีคงจะรู้จักเป็น Hermes จระเข้รุ่นฮิมาลายาที่เป็นสีขาวเทานะคะหรือว่าจะเป็นหนัง lizard ที่เป็นสีขาวเทาเหมือนกันเรียกว่า ombre lizard คุณค่าทางจิตใจ <laughs> อย่าสนใจเรื่องราคาสนใจเรื่องความสวยและหายากของมันดีกว่า
เพราะการเป็นเจ้าของธุรกิจความงาม เธอจึงต้องดูแลตัวเองให้ดูดีตลอดเวลา เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของธุรกิจของเธอนั่นเอง ฉะนั้นการจับจ่ายใช้สอยอะไร เธอก็ต้องจัดเต็มแบบนี้ล่ะค่ะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive กับการติดตามหัวข้อข่าวสำคัญทุกแวดวงของบุคคลสำคัญระดับ A-list ที่คุณอาจจะยังรู้ไม่หมด จะถูกนำมาขยายและตีแผ่ทุกหัวข้อข่าวของเหล่าเซเลบริตี้ประเด็นฮอตของคนดังในแวดวงบันเทิงมาอัปเดตอย่างเจาะลึกและน่าติดตามมากที่สุดของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของสองสาวใบเตยและเปิ้ลไอรีนที่เป็นกระแสร้อนฉ่าอยู่ในตอนนี้ กับศึกเกาเหลาชามโตที่เคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ เลยลามมาเป็นเรื่องราวไม่กินเส้นถึงกับไม่ขอร่วมงานใน topic นี้ ถูกฉีกหน้า เปิ้ลไอรีนโดนถอดหนังกระทันหันเพราะใบเตยเล่นด้วย The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ เกือบจะเกิดสงครามขนาดย่อมกลางกอง fitting หนังเรื่องสวยผ่าซากเอาซะแล้ว เมื่อผู้สื่อข่าวรู้ว่าหนังเรื่องนี้ นอกจากจะมีสาวสั้นเสมอหูใบเตยอาสยาม สุธีวันทวีสินเล่นหนังเรื่องนี้ด้วยแล้ว ยังมีคู่เกาเหลาเปิ้ลไอรีนสีแก้วเล่นหนังเรื่องนี้ด้วย มีข่าวแว่วๆมาว่าตัวเปิ้ลไอรีนถูกถอดจากหนังเรื่องนี้กระทันหัน เนื่องจากมีคำสั่งจากผู้ใหญ่มาว่า หากเปิ้ลรับเล่นหนังเรื่องนี้ ทางค่ายต้นสังกัดจะเรียกตัวใบเตยและกิฟซี่วนิดาเติมธนาพรกลับไปและไม่ให้เล่นหนังเรื่องนี้ เนื่องจากกลัวเกิดปัญหาหลายอย่างตามมา หลังจากนั้นในกอง fitting ในระหว่างที่ใบเตยกำลังให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอยู่ เปิ้ลก็ได้เดินเข้ามาในกอง fitting ด้วยสีหน้าและท่าทางที่โกรธมาก ส่วนทางด้านใบเตยก็รีบเดินออกไปจากสตูดิโอที่ fitting ทันที
ในตอนแรกเนี่ย ทางกองถ่ายได้ติดต่อเปิ้ลมาให้เปิ้ล รับเป็นตัวแสดงตัวหนึ่งในเรื่องนี้ แล้วเมื่อเช้าก็โทรมา confirm บอกว่า ให้มาที่นี่บ่ายสอง จนเปิ้ลนั่งรอในรถมาสองชั่วโมงครึ่งแล้วเขาบอกว่าถ้ามีเปิ้ลเล่นเขาจะ ไม่เล่น ไม่เล่นไม่พอก็คือจะเอานักแสดงอีกคนออกไปด้วย ทำให้ทีมงานต้องตัดเปิ้ลออกไปเปิ้ลไม่ทราบตอนแรกนี่คือเปิ้ลรับงานตามหน้าที่เปิ้ลรับงานตามสปิริตนักแสดงแต่เปิ้ลไม่ทราบว่าทำไมจะต้องแบบเป็นเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลมาแบบขัดขวางงานเปิ้ลทุกชิ้นแล้วก็มันไม่แฟร์ในเมื่อตัวเองก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแล้วทุกอย่างมันจบไปแล้วเขาไม่ได้ทำผิดอะไรแล้วทำไมจะต้องไม่มีเปิ้ลเปิ้ลไม่เข้าใจวันนี้เปิ้ลรู้สึกเหมือนแบบเปิ้ลโดนฟาดหน้ากระทั่งวันนี้เปิ้ลได้งานทำ เปิ้ลได้เป็น ตัวเอกของหนังเรื่องนี้ ทางค่ายนี่ก็มาบอกอีกว่าถ้าเปิ้ลเล่นเรื่องนี้เขาขอ ตัดนักแสดงสองตัวออกไปมันแบบทำให้ทางกองก็ต้องเดือดร้อนด้วยเพราะว่าทางกองเองก็แบบลำบากใจอ่ะเปิ้ลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเปิ้ลควรจะทำตัวยังไงแต่เปิ้ลนั่งรอในรถมาสองชั่วโมงครึ่งแล้วแล้วเปิ้ลก็ไม่รู้ว่าเขาให้เปิ้ลรออะไรแล้วเปิ้ลก็จะไม่รออีกแล้ว
ถ้าจะเป็นหนังม้วนยาวซะแล้วสำหรับปัญหาของภาพยนตร์เรื่องสวยผ่าซากท่าทางศึกครั้งนี้คงจะใหญ่ไม่ใช่เล่นยังไงก็ต้องติดตามลุ้นกันต่อไปนะคะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่จะอัปเดตทุกข้อมูล ทุกข่าวคราว ทุกเรื่องราวของเหล่าดาราเซเลบริตี้รวมไปถึงการติดตามกระแสข่าวดังของบุคคลสำคัญระดับ A-list ในอีกหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจ และทุกหัวข้อข่าวจะถูกนำมาเปิดอ่านและขยายทุกข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของเซเลบสาวปอศรีกัญญากับ Must Have ของเธอในหน้าร้อน The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตสุดๆอยู่ตอนนี้กับ topic ว่าปอศรีกัญญาศักดิเดชพานุพันธ์เผย ร้อนนี้ต้องมีน้ำหอมติดตัว The Columnist ก็ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะตอนนี้หลายคนคงเผชิญกับอุณหภูมิที่ร้อนสาหัสของประเทศไทยอยู่ ปัญหาที่ตามมาจากอากาศร้อนๆแบบนี้ ก็คงเลี่ยงเรื่องเหงื่อไคลและกลิ่นตัวไปไม่ได้ เช่นเดียวกับเซเลบสาวปอศรีกัญญาทายาทเจ้าของโรงแรมเลเนซอง เธอก็มีวิธีแก้ปัญหากวนตัวกวนใจจากอากาศร้อนๆแบบนี้ นั่นก็คือน้ำหอมขวดโปรดที่เธอเอาไว้สู้กับแดดของเมืองไทย และซัมเมอร์นี้เธอก็เลือกน้ำหอมของ Jo Malone London ซึ่งเป็นแบรนด์โปรดที่เธอใช้มาตลอดตั้งแต่เด็กๆ จะเป็นกลิ่น Nectarine Blossom and Honey เหมาะกับหน้าร้อนมากๆ เพราะจะให้กลิ่นหวานอ่อนๆของลูกพีชฉ่ำๆ ชวนนึกไปถึงบรรยากาศของตลาดยามเช้าในเมืองยุโรป ผสมกับกลิ่นดอกไม้ร่วงในฤดูใบไม้ผลิที่จะโชยด้วยกลิ่นน้ำผึ้งหวานจางๆที่ปลายจมูก โดยส่วนตัวเธอจะใช้ควบคู่กับโลชั่นอีกกลิ่นหนึ่งที่แตกต่าง และใช้น้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่ง เพื่อให้ได้กลิ่นที่แปลกใหม่ ซึ่งก็สามารถผสมผสานเข้ากันได้เป็นอย่างดีทำให้เธอสนุกไปกับการเลือกผสมกันของกลิ่นของผลิตภัณฑ์ Jo Malone London เพราะเราสามารถนำมาผสมรวมกันได้อย่างลงตัว ทำให้เธอติดใจใช้มาจนถึงทุกวันนี้ และสนุกทุกครั้งในการเลือก ด้วยความที่โจนมาโลนลอนดอนเป็นน้ำหอมที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์ส่วนมากจะสกัดมาจากธรรมชาติ ซึ่งทำให้มั่นใจว่าถ้าน้ำหอมสัมผัสกับผิวแล้ว จะไม่แพ้หรือว่าเป็นอันตราย เทคนิคการฉีดน้ำหอมของเธอก็คือ ฉีดบนร่างกายตามจุดสำคัญต่างๆ ตามชีพจร บนผิว เพื่อให้น้ำหอมติดทนนานและไม่เปลืองนั่นเองค่ะ น้ำหอมช่วงซัมเมอร์นั้นปอบอกว่ากลิ่นที่เหมาะที่สุดจะเป็นกลิ่น fresh สดชื่นไม่ฉุนมาก หรือว่าแตะจมูกจนเกินไป เพราะว่าอากาศร้อนๆและเหนียวตัวแบบนี้ ถ้าได้กลิ่นที่สบายสดชื่น คงจะทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวา และสนุกกับซัมเมอร์นี้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ครั้งหน้า The Columnist จะนำ topic ข่าวไหนของใครในแวดวงเซเลบริตี้มาเปิดอ่านให้ฟังห้ามพลาดค่ะ